สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานบริษัทแก้วทองคำกำลังจะ ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านประเทศ ลาวไป บำรุงรักษาเครื่องจักรอยู่ที่ประเทศลาวเป็นโรงงานผลิตไอศครีม ตอนนี้ทีมงานกำลัง แจ้งออกจากประเทศ การที่เราจะออกจากประเทศเราต้องแจ้งเป็นผู้โดยสาร เป็นถ้าเกิดจะขึ้นเครื่องบินก็ต้องมีแจ้งออกนะครับเพื่อที่จะ ว่าเราจะออกจากประเทศนี้ทำให้เขารู้ว่า เรา จะออกจากประเทศ แล้วพอเราข้ามไปฝั่งนู้นเราก็จะต้องทำการแจ้งเข้าประเทศเขาเหมือนกันนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเล็กน้อยๆสามสิบบาทสี่สิบบาท กำลังจะลงไปเรือแล้วครับ ตัวนี้เป็นภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใน เรือกัน เรือตัวนี้ก็เหมือนเรือข้ามฟากธรรมดานะครับ
ไม่เรื่องเลย
แต่ตัวนี้เป็นเรือข้ามแม่น้ำโขงก็ ผู้โดยสารนั่งบรรจุผู้โดยสารได้ประมาณสัก ประมาณร้อยคน รวมทั้งของรวมทั้งอะไร ตัวนี้ก็เป็น ใครยังไม่เคยข้ามมาทางเรือก็ ก็ลองมานั่งดูนะครับ สนุกดีเหมือนกัน อีก อีกสักหน่อยเรือก็คงจะออกแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือข้ามน้ำโขงครับจะเห็นว่าเรือออกมาแล้วเป็นฝั่งฝั่งไทย ฝั่งไทยจะอยู่ด้านโน้นนะครับตรงนั้นเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรา นี่ก็คือบรรยากาศในเรือ
ส่วนนี้ก็เป็นสีของน้ำโขงนะครับ
เราจะเห็นว่า มีน้ำโขง
เข้มข้น ทีเดียวเหมือนสี โอวัลติน เรากำลังนั่งเรือข้ามฟากนะครับตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ
ไปเลยบอกเลย ยังว่ามาขี่กับเอลเธอแรกขั้นไก่ก็หนีเมาแน่นอน
ก็ประมาณสักสองสามกิโลนะครับในการข้ามแม่น้ำโขง ตัวนี้เป็นเรือของทางฝั่งลาวเขานะครับ ก็กำลัง
เรือกำลังวิ่งข้ามแม่น้ำโขงนะครับตรงนั้นจะเป็นฝั่ง ฝั่งบรรยากาศตรงฝั่งไทย
มองเห็นฝั่งไทยอยู่ไกลๆเลยนะครับ ก็กำลังเริ่มที่จะเกินครึ่งมาแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังนั่ง เรือมากำลังจะเกินครึ่งกำลังจะถึงฝั่ง ตอนนี้ถึงฝั่ง ถึงฝั่ง ลาวแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ขึ้นแผ่นดินประเทศลาว แม่น้ำสองฝั่งไทยลาวแม่น้ำโขงนะครับ สีเหมือน
ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งประเทศลาว
เริ่มมองเห็นประเทศไทยไกลขึ้นไกลขึ้นแล้วนะครับ
นี่แม่น้ำโขงกว้างยาว บรรยากาศในเรือ
ถ้าคนที่ไม่เคยนั่งเรือ
ฝั่งเพื่อนบ้านที่เรากำลังมุ่งหน้าไป
ก็อาจจะวินหัว วิงเวียนศีรษะได้นะครับ <laughs> เขาเรียกว่าการเมาคลื่น ตอนนี้น้ำมันก็นิ่งๆ ดูเหมือนน้ำนิ่งไม่ไหลแรงเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันก็ไหลอย่างรวดเร็วอยู่นะครับ
มันเกี่ยวอย่างกับเรือวะบริการ
ตอนนี้เรือเขาดับเครื่องเพื่อจะเทียบท่าแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ก็กำลังจะถึง ประเทศ เพื่อนบ้านแล้ว ตัวนี้อยู่เป็นด่านนครพนมท่าแขกนะครับ
ตอนนี้เรือกำลังจะเข้าเทียบท่านะครับ
โอ้เริ่มวินมาเอ็นขมับขึ้นเลยว่ะ
ตัวนี้เป็นฝั่ง เป็นพม่านะครับ
ไหนฝั่งไทยได้แบบนี้
จะสังเกตว่า สังเกตได้ว่าจะมีพนักงานเด็กๆประเทศเขาที่ ทำอาชีพเลี้ยงตนเองนะครับ มารอที่จะยกของทำรับจ้างยกของขึ้น ขึ้นฝั่ง ขึ้นไปบนฝั่งเพื่อไปใส่รถ
โอ้วิ่ง
สามล้อรถอะไรต่างๆนานาที่เขา ก็เป็นอาชีพ ของ
เบิ่งเด้อ
เด็กนะครับ ประเทศเขาก็
ต้องในกระโดดจะได้หมด
ต่างคนก็ต่างหาเลี้ยงชีพกัน ตอน
นัดกันไว้
เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
ตอนนี้สังเกตว่าเขาก็จะเตรียมกระโดด เพื่อที่จะทำการแย่งชิงนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง
มาสุดก่อนเลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นทุกที่หรือเปล่าแต่ผมข้าม ที่นี่ก็เห็นเป็นประจำ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ก็จะได้ต้องได้ทำการแจ้งเข้าประเทศ แจ้งเข้าประเทศเขาทำการ บันทึกพาสปอร์ต ถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตก็ใช้หนังสือ เดินทางชั่วคราวนะครับ ทางด่าน
ใส่หมองเนาะ
ตรวจคนเข้าเมืองตำรวจตมเขาจะออก ได้ให้นะครับ จะอยู่ได้สองคืนสามวันนะครับ ถ้าเกิดมาค้างคืนแล้วก็จะอยู่ได้แค่ในจังหวัดนั้นๆ จะออกต่างจังหวัดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพาสปอร์ตก็จะไปได้ทั่วประเทศ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้ว เราขึ้นมาแล้วมองลงไปก็จะสูง ตอนนี้เป็นฝั่ง ฝั่งลาวแล้วนะครับกำลังรอที่จะ ทำการสแตมป์ตาประทับตาเพื่อ ทำการแจ้งเข้าประเทศเขา ครับขอว่ากรุณากรุณาเข้าแถวนะครับ ตัวหนังสือลาว อ่านว่ากรุณาเข้าแถว เจ้าหน้าที่ตำรวจลาว ตำรวจตมตรวจด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ นี่หน้าตาของพาสปอร์ตนะครับ
ถ่ายวิดีโออยากเห็นคึมอะไรเอาไหมเอาไหม
มีปัญหานะครับ
ถ้าพาสปอร์ตนี้ก็จะอยู่ในประเทศได้อยู่สามสิบวัน
ขณะนี้เรากำลังจะนั่งสามล้อไปที่โรงงานนะครับ ถ่ายดีตัวนี้เป็นตัวหนังสือเรา
สามล้อตัวนี้เป็นสามล้อ ไม่เหมือนบ้านเราเหมือนแถวๆในกรุงเทพนะครับ เขาจะทำการจัดคิวกัน คนหนึ่งจะวิ่งได้แค่หนึ่งรอบนะครับต่อวัน สามล้อประเทศเขา ถ้าเกิดใครหลงกลอะไรยังไงนั่งใกล้ๆก็จะแพงกว่าบ้านเราเยอะนะครับ แค่มองเห็นสี่ห้าร้อยเมตรถ้าเกิดตกลงกันแล้วว่าสมมติว่าแปดสิบบาทอย่างนี้ก็จะต้องได้จ่ายเขาแปดสิบบาทนะครับผมก็เคย
อืม
เคยโดนมาเหมือนกันละ
ต้องสิบห้าบาทบ่กะ
บอกกล้าสู้
บุรี โนโบโลนะครับ
ซองจังหวะนะครับ
อันนี้หกสิบ จำจำของทิพย์มา
ตัวนี้ราคาหกสิบบาทนะครับถ้าเกิดตีเป็นเงินไทย แบบถูกๆก็มีนะครับ
ได้ซื้อ
ซองละสิบห้าบาท นะครับกำลังขนของขึ้น ก็จะมุ่งหน้าไปโรงงาน โรงงานผลิตไอศครีมที่ใหญ่ที่สุดในลาวนะครับ อยู่ท่าแขก ท่าแขก รถออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเก็บมาให้ได้ได้เยอะเท่าไหร่ สำหรับใครอยากมาเที่ยวนะครับบรรยากาศต่อไปก็จะเป็นการซ่อม
นั่งหนาวอะไรก็
ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศสำหรับการบำรุงรักษาเครื่องจักรเครื่องจักรส่วนมากจะถูกซื้อมือสองไปจากประเทศไทยนี่แหละครับ ตัวนี้ผมก็ทำการบำรุงรักษา เปลี่ยนซีลคอมเปลี่ยน อะไรใหม่ให้เรียบร้อย เพื่อจะให้มันใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ใช้ตู้ตัวนี้ใช้อุณหภูมิลบสี่สิบองศานะครับเพื่อทำให้ไอศครีมแข็ง ตัวนี้ก็เป็นตู้มือสองที่สั่งไปจากประเทศ ประเทศไทย ถึงแม้เทคโนโลยีเขาจะ บางอย่างบางอย่างก็ไปก่อนประเทศเรานะครับแต่มีบางอย่างก็ล้าหลังเราเยอะเหมือนกัน เราจะไปดูบรรยากาศในโรงงาน กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศในโรงงาน ตัวนี้เป็นถังแช่ไอศครีม เวลาเขาเอาไอศครีมมาที่ยังเป็นครีมอยู่เขาก็จะมาจุ่มในน้ำเกลือตัวนี้ น้ำเกลือตัวนี้ก็จะมีอุณหภูมิทำอุณหภูมิลบสี่สิบองศาเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมน้ำมันถึงไม่แข็งก็เพราะว่ามันมีความเค็มของเกลืออยู่ แต่ ในไอศครีม จะจะแข็งตัวเพราะว่าไอศครีมไม่มีเกลือนะครับ ตัวนี้เป็น cooling cooling tower เป็นตัวแผงระบายความร้อนด้วยน้ำ สำหรับเครื่อง ทำทำตัวนี้จะถูกส่งมาเป็นอัดมาทำทำให้ น้ำมันเย็นนะครับ จะเห็นสองท่อตัวนี้ ทำให้น้ำเย็น ตัวนี้น้ำตัวนี้ก็ลบสี่สิบองศา ถ้ามาตรฐานก็จะลบสี่สิบองศา แต่วันนี้ไม่มีเครื่องวัด ก็เลยไม่ได้วัดดู หรือเขาจะทีมงานเขาจะเอามาอยู่ก็ไม่รู้นะ มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะค่ำแล้ว แต่ พนักงานเขาเลิกงานหมดแล้ว ก็เลยได้เข้ามาในพื้นที่โรงงาน ตอนนี้ก็เป็น ตัว บรรจุภัณฑ์ เครื่องบรรจุภัณฑ์ เครื่องซีล ตัวนี้ก็ใหญ่ที่สุดในลาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องพวกเก็บของเก็บอะไรต่างๆ ก็ถูกสุขสุขาลักษณะพอสมควรแล้วล่ะครับ ก็ทำมาหลายปีแล้ว จะมีเริ่มมีสายพานคอมเมเยอร์ขึ้นมาแล้ว คาดว่าจะทำห้องเย็นขนาดใหญ่ในอีกไม่ช้านี้ สำหรับ โรงงานตัวนี้นะครับ มืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วระบบแสงสว่างเขาก็ไม่เพียงพอ เท่าไหร่ เพราะว่าเขาทำงานตอนกลางวัน ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วน ส่วนพวกถังปั่นไอศครีมเพื่อให้มันเป็นครีมก่อนที่จะนำไปใส่ในบล็อก ถังปั่นไอศครีม ต้องกวนให้มันเป็นครีมก่อนนะครับ ไอศครีมที่เรากินไม่รู้ว่าบางคนรู้จักขั้นตอนวิธีการทำของมันหรือเปล่า มืดๆนะครับมืดๆถ่ายตอนค่ำ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า คนที่เข้ามาดู ถ้าเกิดอยู่กับพวกอาหารอะไรทุกอย่างต้องเป็นสแตนเลสนะครับราคาแพงมากสแตนเลส แล้วก็ต้องเป็นเกรดสามศูนย์สี่สแตนเลสก็จะมีหลายเบอร์นะครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปกินข้าวตอนนี้ก็กำลังทำการเซตน้ำในบ่อไอศครีมมันยังไม่ได้ถึงต้องมีการเติมเกลือเติมอะไรอีกอยู่นะครับ ก็ต้องเติมเกลือ เหมือนน้ำทะเลถ้าเกิดน้ำทะเลมันก็จะ ไม่แข็งเหมือนกัน เพราะมันมีความเค็ม